สวัสดีค่ะ พบกับช่องเพาะปลูก Channel อีกแล้วนะคะ สวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะเพาะปลูก Channel ก็จะพาเพื่อนๆนะคะ มาทำนะคะสลัดโรลนะคะ เราจะมีวิธีการและขั้นตอนในการทำอย่างไรไปติดตามชมกันเลยค่ะ ค่ะวันนี้นะคะเพาะปลูก Channel ก็จะพาเพื่อนๆนะคะ มาเก็บผักสลัดของเรานะคะ ซึ่งผักสลัดที่เราปลูกไว้ที่สวนข้างบ้านนะคะอ่าวันนี้นะคะก็จะอ่า เป็นผักสลัดที่อาอายุนะคะพอที่จะเก็บขายได้แล้วนะคะ แต่เมื่อเราเก็บขายแล้วนะคะ ก็จะมีบางต้นนะคะที่เขาจะ ยืดหรือว่าไม่ค่อยสวย อันนี้เราจะไม่ส่งลูกค้านะคะ เราก็เลยคิดว่านะคะ เราจะทำการแปรรูปนะคะ โดยการทำเป็นสลัดโรลนั่นเองนะคะ ก็เลยจะพาเพื่อนๆนะคะ มาเก็บผักสลัดนะคะ เพื่อที่จะไปทำสลัดโรลกันนะคะ เดี๋ยว เรา จะไปเก็บผักสลัดกันนะคะอ่ะไปเก็บผักสลัดกันเลยค่ะ ค่ะ อุปกรณ์ที่เราจะต้องเตรียมนะคะอ่าเราก็จะใช้ลังโฟมขนาดเล็กนะคะ หรือว่าเพื่อนๆมีกาละมังนะคะ ก็ใช้กาละมังก็ได้นะคะ เราจะไปเก็บผักนะคะอ่าผักสลัดตรงนี้นะคะ เราเพิ่งปลูกลงปลูกไปได้ประมาณหนึ่งอาทิตย์นะคะอ่าอ่าข้างๆฝั่งนี้นะคะ ก็เพิ่งลงได้แค่ประมาณ สี่ห้า วันนะคะ เขายังไม่โตนะคะ แต่มีบางส่วนนะคะที่เราเก็บขายไปบ้างแล้วนะคะ อยู่ท้ายๆสวนนะคะ เพราะว่า ที่เก็บไปนะคะ ก็จะเหลือต้นที่ไม่ค่อยสวยนั่นเองนะคะ เอาเราจะเอาต้นนี้นะคะ ไปทำการแปรรูปกันนะคะ เพราะว่าใบของเขาก็ยังใช้ได้อยู่นะคะ ยัง แต่ว่าเราไม่กล้าส่งลูกค้านั่นเองนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาเก็บกันเลยค่ะ วิธีการเก็บก็ง่ายมากๆเลยนะคะ เราก็จะทำการดึงนะคะ ต้นสลัดออกจากลังโฟมแบบนี้ค่ะ เขาจะมีถ้วยนะคะ ถ้วยกระถางเล็กๆนะคะ ที่รองเขาปลูกนะคะ เราก็ดึงออกมาแล้วก็ดึงกระถางออกเลยแบบนี้นะคะเพื่อนๆ เขาจะมีใบด้านล่างนะคะ ที่อ่าเขาเหี่ยวตายไปบ้างแล้ว เราก็แค่เด็ดออกนะคะ เด็ดออกแบบนี้ค่ะ ใบที่เหลือก็สามารถเอาไปเป็นอาหารปลาหรือไม่ก็ให้วัวกินก็ได้นะคะ นี่นะคะ แล้วก็ทำการม้วนรากของเขาแบบนี้นะคะ เก็บไว้ในลังเลยค่ะ การเก็บไว้ทั้งรากแบบนี้นะคะ จะทำให้ผักสลัดของเรานั้นสดนานนั่นเองนะคะ ไม่เหี่ยวง่ายค่ะอ่าอันนี้ก็คือ Green Coral นะคะเพื่อนๆที่เก็บตอนแรกนั้นคือ Red Coral นะคะอ่า นี่เลยค่ะ ดึงนะคะ ค่อยๆดึงนะคะ วิธีการเก็บง่ายมากๆเลยสำหรับการเก็บผักสลัดนะคะ ด้วยวิธีการปลูกแบบระบบไฮโดรน้ำนิ่งนะคะ เพียงแค่นี้เองค่ะ เด็ดใบที่ไม่สวยออกนะคะ นี่เลย เหลือแต่ใบสวยๆแบบนี้นะคะ แล้วก็ทำการม้วนนะคะ ม้วนก้นเขาแบบนี้เลยนะคะ เรียบร้อยนะคะเพื่อนๆอ่ะเราเก็บได้พอประมาณแล้วนะคะ อ่ะ เรียบร้อยอ่ะทีนี้เดี๋ยวเราไปดูวิธีการนะคะทำสลัดโรลกันค่ะ ค่ะสำหรับนะคะอุปกรณ์ในการทำสลัดโรลนั้นนะคะ ก็จะประกอบไปด้วยอ่า อุปกรณ์ดังต่อไปนี้เลยนะคะอ่าก็จะมีนะคะ อ่าอันดับแรกเลยพระเอกของเรานั่นก็คือนะคะ ผักสลัดนั่นเองนะคะ เราเด็ดทีละใบแช่น้ำไว้ก่อนสักห้านาทีนะคะ แล้วก็อ่านำมา ล้างทำความสะอาดนะคะ แล้วก็ใส่ อ่าตะกร้าไว้แบบนี้นะคะ ก็จะมีแครอทหั่นฝอยนะคะ ไส้ก็จะเป็นไส้ปูอัด แล้วก็เป็นไส้กรอกรมควันนะคะ แล้วก็จะมีแตงกวานะคะ แตงกวาที่เราหั่นเป็นท่อนประมาณนี้นะคะ เล็กๆ แล้วก็มีแอปเปิลเขียวนะคะ หรือเพื่อนๆไม่มีก็สามารถใช้เป็นบัวหิมะก็ได้นะคะ หรือว่าจะไม่ใส่ก็ได้นะคะ จะใส่เฉพาะแตงกวาหรือว่าแครอทก็ได้นะคะ เพื่อนมีน้ำมันงานะคะ ไว้สำหรับทาแป้งเพื่อไม่ให้ติดกันนั่นเองนะคะ แล้วก็มีอ่า ครีมนะคะ ครีมสลัดนะคะ เป็นครีมของอ่ายี่ห้อสุขุมนะคะเพื่อนอันนี้อร่อยมากๆเลยนะคะ confirm ค่ะ แล้วก็เป็นน้ำจิ้มนะคะซีฟู้ดที่เราทำเองนะคะ บางคนอาจจะชอบเป็นผสมกับน้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะ แล้วก็จะมีแผ่นเมี่ยงนะคะ แผ่นเมี่ยงเราใช้ของอ่าตรานี้เลยนะคะเพื่อนอ่าเขาจะเป็นแผ่นใหญ่นะคะ เราก็จะต้องทำการตัดเป็นครึ่งหนึ่งแบบนี้นะคะ อ่า ทำแบบนี้แล้วนะคะ ต่อไปอุปกรณ์ต่อไปก็จะมีเขียงนะคะ เขียงพลาสติกมีดแล้วก็ น้ำนะคะสำหรับชุบแผ่นเมี่ยงนั่นเองนะคะ อ่าเดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนต่อไปเลยค่ะ ค่ะ ขั้นตอนแรกเลยนะคะ เราจะนำแผ่นเมี่ยงนะคะ มาจุ่มน้ำนะคะ ไว้สักประมาณอ่าหนึ่งนาทีนะคะ อ่าอุปกรณ์ที่เราเตรียมไว้นะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะมีแครอทหั่นฝอยนะคะ มีน้ำมันงานะคะ อันนี้ที่เราม้วนไปบ้างแล้วนะคะ เขาจะมีหน้าตาแบบนี้นะคะอ่ะขั้นตอนต่อไปเราก็จะนำแผ่นเมี่ยงนะคะ แผ่นเมี่ยงที่เราแช่น้ำเนี่ยค่ะ แช่ไว้ให้เขานุ่มประมาณหนึ่งนะคะ ไม่ต้องแช่นานนะคะ เพราะว่าเขาจะอ่ะแฉะได้นะคะเพื่อนๆอ่ะทีนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะ นี่อันนี้เราเตรียมผักไว้นะคะอ่าได้ที่แล้วก็นำแผ่นเมี่ยงเนี่ยแหละค่ะ ขึ้นมานะคะ วางบนเขียงพลาสติกแบบนี้นะคะ แล้วก็นำผักเนี่ยแหละค่ะ ตัดเอาก้านที่แข็งๆออกนะคะเพื่อนๆ เพราะว่าเราใช้เป็นอ่ากรีนคอรัลนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็ตามภาพเลยนะคะเพื่อนเรียงผักนะคะ เอาใส่บนแผ่นเมี่ยงแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็นำแครอทค่ะ มาวางนะคะ แครอทนิดนึงนะคะ แตงกวาสักประมาณสอง อ่าชิ้นนะคะ แล้วก็แอปเปิลเขียวนะคะ แอปเปิลเขียวเนี่ยทำให้รสชาติของสลัดโรลเราดีขึ้นนะคะเพื่อนๆแล้วก็ทำการม้วนนะคะ วิธีการม้วนสลัดโรลนะคะ จะต้องม้วนให้แน่นนะคะ โดยมือข้างหนึ่งเราจะทำการ ดันแป้งเอาไว้อีกอีกข้างหนึ่งเราก็จะดึงนะคะ เพื่อให้แป้งแผ่นแป้งเขาแน่นนั่นเองนะคะ ใส่ไส้ลงไปนะคะ จะเป็นไส้กรอกหรือปูอัดก็ได้นะคะม้วนแล้วก็ดึงแป้งไปพร้อมๆกันแบบนี้นะคะ เพื่อให้แป้งเขาแน่นไม่หลุดง่ายนั่นเองนะคะนี่เรียบร้อยนะคะเพื่อนจากนั้นก็ทาด้วยนะคะน้ำมันงานะคะ เพื่อที่จะไม่ให้แผ่นแป้งเขาติดกันนั่นเองนะคะเพื่อนนี่ค่ะ วิธีการทำก็ง่ายมากๆเลยอ่ะมาดูวิธีการเรียงใส่กล่องกันนะคะอ่าเราจะต้องทำการตัดนะคะ สลัดโรลของเราออกเป็นครึ่งหนึ่งแบบนี้นะคะเพื่อนๆเพื่อเป็นอ่าพอดีคำนะคะ จะได้รับประทานได้ง่ายๆนั่นเองนะคะอ่าวันนี้เราเปิดรับออเดอร์นะคะ ได้ประมาณ ยี่สิบ กล่องนะคะอ่าเราก็นี่เลยค่ะนำผักสลัดที่อ่าไม่ค่อยสวยนะคะ ก็นำมาแปรรูปเป็นสลัดโรลแบบนี้นะคะจำหน่ายได้เป็นอาชีพเสริมไปอีกอ่าแบบหนึ่งนะคะเพื่อนๆนี่การเรียงใส่กล่องก็เรียงแบบนี้เลยค่ะเพื่อนๆอ่า นี่เลยค่ะเรียงสลับกันแบบนี้นะคะ กล่องหนึ่งนะคะ เราก็จะใส่ได้ประมาณแปดชิ้นนะคะเพื่อนๆนี่ค่ะคำโตๆเลยค่ะสลัดโรลนะคะ คำใหญ่มากนะคะนี่เรียบร้อยนะคะ แล้วก็ทำการปิดกล่องนะคะ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะคะ พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะเพื่อนๆค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ถ้าเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เพาะปลูก channel ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ